สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเกม Lure นะครับ เกมจำลองการตกปลานะครับ จากค่ายออเพนะครับนี้เล่นได้ สองถึงห้า คนนะครับ ประมาณ สิบห้านาทีนะครับ เจ็ดขวบขึ้นไปนะครับ โอเค เกมนี้ setup ตามนี้นะครับ อันนี้ผมจำลองการเล่นแบบ สี่ คนครับ ก็จะมีแผ่นกระดาษนะครับสำหรับผู้เล่นเอาไว้บังลูกลูกเต๋านะครับ อันนี้ผมสมมุติเอาออกมาข้างนอกเนาะก็ตามสีนะครับ อ่า ของผมสีชมพูนะครับ อันนี้ อันนี้คือแผ่น lure นะครับ คือแผ่นเหยื่อนะครับ เอาวางไว้ตรงกลางนะครับ เป็นกองจั่ว แล้วก็แจก lure นะครับ คนละอันนะครับ อ่า ได้คนละอันนะครับ ผมได้อันหนึ่งนะครับ เอาไว้ด้านหลังเนาะ แล้วก็อันนี้ผมเล่นสี่คนนะครับ จะเปิดการ์ดปลามานะครับ สามใบนะครับ โอเค อ่า อันนี้แคบหน่อยนะครับ โอเค อ่า เปิด อันนี้คือปลาที่เราจะตกนะครับ เกมนี้วิธีการเล่นนะครับ ง่ายๆ เราจะทอยลูกเต๋านะครับ เกมนี้เป็นเกม Roll Dice นะครับ ก็ทอยลูกเต๋าเพื่อไปจับปลานะครับ เรามาดูข้ามไปการตกปลาเลยแล้วกันครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ปลาเนี่ยมีหลายชนิดนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ ลูกเต๋านะครับ จะตกได้อย่างน้อยนะครับ อันนี้คือแต้มอย่างน้อยที่หน้าลูกลูกเต๋ารวมกันนะครับ ต้องมีอ่าอย่างนี้ตัวนี้ ลูกเต๋ารวมกันต้องได้เก้าอาจจะได้ตัวนี้ไปนะครับบางตัวตัวนี้ก็แปดนะครับ ถ้าลูกเต๋าเกินแต้มพวกนี้ก็สามารถได้สองตัวได้เลยนะครับ อ่า ผมหาตัวที่ อ่า โอเค ถ้ามีสัญลักษณ์ด้านล่างแบบนี้นะครับ นั่นคือเงื่อนไขนะครับในการตกปลา อ่า เป็นเงื่อนไขของ lure นะครับ ในการตกปลาโอเคนะ ยกตัวอย่างครับ โอเค อ่ะ อ่า อย่างตัวนี้นะครับ หน้าลูกเต๋านะครับ หน้าลูกเต๋าที่เราทอยลง ห้ามซ้ำกันนะครับ ถึงจะได้ตัวนี้ อ่า แล้วก็ต้องแต้มรวมกันสิบห้านะครับ อ่า ตัวนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคู่นะครับ หน้าลูกเต๋าเหมือนกันนะครับ ถึงจะได้ไอ้ตัวนี้ไป อ่า หน้าลูกเต๋าอย่างน้อยต้องมีเลขหนึ่งเลขสามนะครับ รวมกันได้สิบเจ็ดขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ใช้ lure นะครับ อ่า lure ก็คือพวกนี้นะครับ ที่เราได้มาเนี่ย อ่า อย่างเราต้องใช้สักหนึ่งอันนะครับ ถึงจะได้ตัวนี้ไป ส่วนตัวนี้ห้ามใช้ lure เลยนะครับ ห้ามใช้เหยื่อล่อนะครับ ตัวนี้ มันรู้นะครับ มันดื้อ อ่าสัญลักษณ์อื่นๆอีกนะครับ ข้ามไป เอ่อ จะมีสัญลักษณ์มุมซ้ายบนนะครับ โอเค ซ้ายบนอ่าหมายถึงอะไร ถ้าเราจั่วการ์ดได้ ถ้าเราจั่วการ์ดปลาได้สัญลักษณ์นี้ครับคือ splash effect นะฮะ เราต้องจั่วการ์ดปลาเพิ่มอีกใบหนึ่งครับ เพิ่มปลาขึ้นไปอีก ส่วนอันนี้ถ้าเปิดได้นี้เราได้ lure นะครับ อ่าแจกคนละอันเลยนะครับ อันนี้ ส่วนแต้มจะได้ยังไงนะครับ เกมนี้ จบเกมตอนการ์ดปลาหมดนะครับ ถ้าได้แต้มนะครับ เยอะสุดก็เป็นผู้ชนะ แต้มดูตามนี้ครับ อ่าเลขสามเลขสี่เงี้ย เลขหกเงี้ยอ่าถ้าเลขหกเอายากเลยนะครับ แต้มสิบเจ็ดบวกนะครับ เอาละอันนี้ ยี่สิบสองแต้มบวกนะครับ ไม่ได้ใช้ lure นะครับนี้ โอเคครับ แมวหิวปลานะครับ อ่า มาดูสัญลักษณ์ lure นะครับ เหมือนเป็น พลังพิเศษนะครับ ในการใช้นะครับ โอเค นอกจากหน้าเต๋าก็จะมี lure นะครับ อ่า จะมีอยู่สามแบบนะครับ โอเคนะครับ พลังขับพังแล้วนะครับ ไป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  โอเค อ่า สัญลักษณ์ lure นะครับ อ่า อย่างตัวอย่างอันแรกนะครับ สามารถบวกหน้าลูกเต๋าบวกลบหนึ่งได้นะครับ อ่า อันนี้ แทนหน้าลูกเต๋านะครับ ไม่ใช่ตัวลูกเต๋าครับ ไม่ใช่แทนจำนวนลูกเต๋านะครับ แทนหน้าลูกเต๋าได้นะครับ อ่าอันนี้แทนหน้าหก แทนหน้าสองนะครับ เป็นต้น ส่วนอันนี้ถ้าเราตกปลาได้นะครับ อ่าอันนี้ก็คือจะเป็นแต้มพิเศษโบนัสนั่นเอง ได้สองแต้มนะครับ โอเค อ่า ผู้เล่นคนสีฟ้าดื้อหน่อยนะครับ โอเคมาครับมาถึงวิธีการ ทอยลูกเต๋านะฮะ ก่อนอื่นเราจะมาหา first player นะครับ โดยการทุกคนนะครับ อ่ากำลูกเต๋านะครับ ไม่ให้ใครรู้นะครับ อ่าอย่างผม อ่ากำสองอันนี้นะครับ สามแล้วกันตามตัวอย่างนะครับ ถ้าเราจะใช้ lure นะครับ กำไปด้วยเลยนะครับ โอเค แต่จะไม่นับเป็นจำนวนลูกเต๋านะครับ อ่าอย่างคนอื่นสมมติอ่าผมสมมติแล้วกัน เอาคนนี้สี่อันนะครับ คนนี้สามอันนะครับ อ่าคนนี้ สองอันนะครับ แล้วก็นับอ่าพร้อมกันแล้วก็เปิดมานะครับ อ่าผมใช้ lure เนาะอันนี้ โอเค มาดูว่าใครเป็น first player นะครับ first player จะคือผู้ที่ ใช้หน้าลูกเต๋าเนี่ยจำนวน อ่าใช้ลูกเต๋าจำนวนน้อยสุดนะครับอ่าสีเขียวเนี่ยเป็น first player นะครับ ก็จะทำการทอยนะครับ ทอยเลย อ่าอย่างเขาได้นะครับสิบสามแต้มนะครับ อ่าเขาก็จะได้ตัวนี้ไปเพราะว่า อ่าแต้มสิบสองบวกแล้วก็หน้าลูกเต๋าเขามีเลขห้านะครับ อ่าเขาก็จะได้ไปนะครับ แต้มเก็บไว้ ส่วนที่เหลือยังไม่ได้นะครับ อ่า อันนี้ตามเงื่อนไขนะครับต้องมีหน้าสองหน้าสามหน้าสี่นะครับแล้วก็สิบหกบวก ต่อมานะครับ อ่า คนต่อมา ลูกเต๋าสามลูกเท่ากัน ทีนี้ทอยพร้อมกันนะครับถึงแม้ผมจะใช้ลูกพิเศษนะครับ เอ้าข้ามไปนิดนึง กรณีใช้ลูกเต๋าหน้าพิเศษนะครับลูกพิเศษเนี่ย เราจะวางเสร็จแล้วเราจะวางไว้หน้าหน้ากระดานผู้เล่นนะครับ เราจะใช้ใน turn ต่อไปไม่ได้นะครับจะกลับมาอีกใน turn ถัดๆไปนะครับก็คือข้ามไป turn หนึ่งเนาะอ่าลูกเต๋าพิเศษนะครับ โอเคเราก็จะทอยพร้อมกันนะครับ โอเคอ่า โอเคเขาได้จำนวนน้อยกว่านะครับ เขาจะเป็นเขาจะเริ่มก่อนนะครับของผมเยอะเลยนะครับ สิบแปดแต้มนะครับ ของเขาเนี่ยไม่เข้าเงื่อนไขตัวไหนเลยนะครับ อ่า ถ้าคุณไม่ได้ปลานะครับคุณจะได้ lure กลับไปแทนนะครับ เป็นรางวัลปลอบใจนะครับก็เก็บลูกเต๋าไว้นะครับใช้ turn ต่อไปส่วนของผมจะได้ตัวนี้นะครับ อ่าพร้อมกับ อ่าได้โบนัสนะครับ กลับไปนะครับตอนนี้ก็จะเป็นผมมีหกแต้มแล้วนะครับ อ่าหกแต้มแล้ว เก็บไว้ครับเก็บไว้ ส่วนลูกเต๋าพิเศษอ่าเอาไว้ข้างหน้าครับ ยังใช้ไม่ได้ turn ต่อไป นะครับ อ่าสีฟ้าบอกโอ้โหเอาไปซะหมดเลย จะถึงไหมไม่รู้นะครับ โอเคถึงครับแต่ว่าหน้าลูกเต๋าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขต้องมีเลขสองสามสี่นะครับอันนี้ก็ได้ lure ปลอบใจไปนะครับ โอเคก็จะเก็บลูกเต๋าไว้นะครับ ส่วน turn ถัดไปนะครับก็จะจั่วมาสามใบทุกทุกตาต้องจั่วสามใบนะครับในกรณีเล่น สี่คนขึ้นไปนะครับ โอเคปลาก็จะเยอะเกมก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับจนจนจบนะครับจนไม่มีปลาเหลือนะครับเราก็จะมานับแต้มว่าใครได้ คะแนนเยอะที่สุดนะครับ ถ้ากรณีคะแนนเสมอกัน กรณีคะแนนมากสุดเสมอกันนะครับ ใครได้จำนวนปลาน้อยนะครับจะเป็นผู้ชนะนะครับ คือจับปลาคุ้มมากนั่นเองนะครับ โอเคเกมก็มีประมาณนี้นะครับเล่นไม่นานเล่นเล่นง่ายนะครับทอยแล้วก็จับปลานะครับเก็บแต้ม นะครับโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับหวังว่าผมอาจจะพูดเร็วไป หรือ อธิบายกติกาผิดพลาดไปตรงไหนก็ขออภัยนะครับแล้วก็ลองดูนะครับกดเสริมกดนู่นนั่นนี่นะครับ ครับขอบคุณครับ